การให้โอกาสคือการปลดล็อกพันธนาการในใจ และในปีพุทธศักราช 2558 ประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เปิดขึ้น เมื่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ส่งบุคลากรได้แก่ อาจารย์ปิยนุช สินันตา เข้าไปเป็นวิทยากรในเรือนจำจังหวัดน่าน ถ่ายทอดความรู้และแนวคิดสู่ผู้ต้องขัง เริ่มจากการทำน้ำยาอเนกประสงค์ สู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2563 โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ได้ถูกนำมาปรับใช้ในเรือนจำ ด้วยพลังของความร่วมมือ พื้นที่ว่างเปล่า กลายเป็นพื้นที่การเรียนรู้ ผู้ต้องขังได้ฝึกฝน การจัดการน้ำ การปลูกพืช และการพึ่งพาตนเอง ปลายปีพุทธศักราช 2566 เรือนจำชั่วคราวเขาน้อย ได้กลายเป็นห้องเรียนใหม่ของนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน อาจารย์และนักศึกษาได้ร่วมออกแบบและทดลองกิจกรรม ท่องเที่ยวเรือนจำ ถ่ายทอดมุมมองใหม่ ระหว่างคนในและคนนอกกำแพง ต้นปีพุทธศักราช 2567 อาจารย์และนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ ได้ร่วมกันกับเรือนจำ วางแผนสื่อสารโครงการ Inspired by Princess เพื่อให้พลังของความเปลี่ยนแปลง แพร่กระจายสู่สังคม พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 บุคลากรจากเรือนจำได้เข้าร่วมวิพากษ์หลักสูตร เพื่อให้หลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังตรงความต้องการจริง ความร่วมมือยังขยายไปสู่ศูนย์วนเกษตรพฤกษเภสัชที่มหาวิทยาลัยร่วมจัดตั้งกับมูลนิธิกสิกรไทย โดยสถาบัน K-Agro Innovate ผู้ต้องขังได้ร่วมปฏิบัติงานจริง ทั้งการจัดการพื้นที่ การเตรียมแปลง การปลูกพืช และการเรียนรู้การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โอกาสคือการเยียวยาที่แท้จริง เรือนจำอาจมีรั้ว แต่ความหวังไม่มีขีดจำกัด ขอบคุณทุกแรงใจที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้ไม่สิ้นแสง